เมื่อวันที่ 27 กันยายนที่ผ่านมา สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองสกลนคร ได้จัดกิจกรรมรณรงค์เดินวิ่งจ้าวสนามเพื่อสุขภาพ ต้านภัยยาเสพติด และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในระดับตำบลพังขว้างประจำปี 2556 เพื่อให้ประชาชนทุกกลุ่มอายุหรือผู้ที่สนใจได้เข้าร่วมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในครั้งนี้ใช้เส้นทางระหว่างโรงเรียนพังขว้างพัฒนศิลป์ไปจนถึงบริเวณจุดกลับรถบ้านห้วยทราย ตำบลพังขว้างรวมระยะทาง 5 กิโลเมตร โดยแบ่งประเภทผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นกลุ่มสี ซึ่งจะมีผ้าคาดผมบอกระดับและเกณฑ์สุขภาพของแต่ละคน เช่นสีเขียวเป็นกลุ่มเสี่ยงความดัน เช่นสีเขียวเป็นกลุ่มเสี่ยงความดัน เบาหวานในอัตราเสี่ยงสูง ไล่ไปจนถึงผ้าคาดศีรษะสีขาวคือ ผู้ที่มีสุขภาพดี มีการรักษาสุขภาพในระดับดีเยี่ยม ทางด้านนางสมพรอาจหาร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านดงขุมข้าวกล่าวว่า การใช้ผ้าคาดศีรษะหรือปิงปองชีวิต7สี เป็นการรณรงค์ให้ประชาชนได้ตระหนักถึงการดูแลสุขภาพ เพื่อให้ใส่ใจในการดำเนินชีวิตประจำวัน ให้ได้ผ้าคาดศีรษะเป็นสีขาว เพื่อบอกถึงสุขภาพที่ดีด้วยค่ะ